สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ fifty something นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องนี้ค่ะ มีภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เรียกว่า inside out ค่ะ คำว่า inside ในที่นี้นะคะ แปลว่าความเชื่อความคิดที่จะส่งผลถึงพฤติกรรมข้างนอกของเรานะคะ ความหมายก็คือว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตแบบ inside out เนี่ย เราจะสามารถควบคุมชีวิตเราได้ คุณคิดว่าการควบคุมความคิดความเชื่อข้างใน กับการควบคุมสถานการณ์ข้างนอก อันไหนง่ายกว่ากันคะ ใช่ค่ะ การควบคุมข้างในย่อมง่ายกว่าจริงไหมคะ คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้แน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณโดนว่าหรือโดนตำหนินะคะ คุณจะทำอะไรได้บ้างคะจากสถานการณ์นี้ คุณจะไปบอกเขาบอกว่า อย่าว่าฉันสิ อย่าตำหนิฉันหยุดเดี๋ยวนี้ คุณคิดว่าเขาจะหยุดไหมคะ แต่สิ่งที่เราต้องทำในสถานการณ์อย่างนี้ ก็คือการควบคุมตัวเองให้ดีค่ะ ควบคุมจิตใจของเรา ควบคุมความคิด ควบคุมปฏิกิริยาโต้ตอบของเราให้ดี คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โต้ตอบเขาเนี่ย เขาน่าจะหยุดได้ง่ายกว่าไหมคะ ไม่ได้บอกให้ยอมนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของเราในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ก็คือต้องรักษาใจของเราให้นิ่งที่สุดค่ะ อย่ายอมให้คำพูดหรือสถานการณ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมากระทบใจเราได้ง่ายๆ เรื่องนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ แป๊กเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าสามารถที่จะฝึกได้นะคะ ในช่วงแรกๆของการฝึกเนี่ย คุณอาจจะต้องเอาตัวเองอะออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อนเพื่อเป็นการเซฟตัวเอง เพราะเราอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญพอที่จะแบบว่าสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ตึงเครียดคุกคามขนาดไหน คุณก็เอาอยู่ค่ะ ซึ่งการฝึก เอ่อ ควบคุมตัวเองจากข้างในนะคะ ก็ฝึกได้หลายแบบค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือการนั่งสมาธิก็สามารถที่จะช่วยฝึกทำให้ใจเรานิ่งได้ในทุกๆสถานการณ์ มีเพื่อนคนหนึ่งพูดประโยคนี้ไว้ค่ะ ซึ่งแป๊กชอบมากๆเลย อารมณ์ไม่ดีทำอะไรก็โง่ ซึ่งแป๊กว่ามันถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะเห็นว่าเราไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรดีๆ จากตอนที่เราอารมณ์เสียเลยจริงไหมคะ โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ เราต้องฝึกจิตของเราค่ะ ไม่ให้ไหลไปกับสถานการณ์ข่าวคราวต่างๆ เพราะว่าสถานการณ์ข้างนอกก็แย่อยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยใจไหลไปกับสถานการณ์ทำให้อารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียอีก อันเนี้ยถือว่าขาดทุนนะคะ ดังนั้นเรามาฝึกจิตยกระดับจิตของเราให้ไม่สามารถที่จะแบบมีสถานการณ์อะไรข้างนอกเนี่ยมากระทบใจเราได้ ซึ่งตรงนั้นแหละค่ะ ที่จะทำให้เราคิดอะไรออกสร้างผลลัพธ์ได้ แล้วก็ผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ วันนี้ขอแบ่งปันเท่านี้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ ที่ fifty something สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน